อันนี้น้องสาวนะคะอายุอายุสิบสองปีถามมาค่ะบอกว่าสวัสดีค่ะประจำเดือนมาเว้นเดือนนี่เป็นอะไรไหมคะตอนเนี้ยอายุสิบสองประจำเดือนมาตอนแรกเนี่ยตอนอายุสิบหกกำลังขึ้นปหกอ่าคุณหมอจะแนะนำยังไงดีคะ
อายุ สิบเอ็ด หรือเปล่าคะ?
ตอนตอนที่เป็นครั้งแรกอะอายุสิบเอ็ดแต่ตอนนี้สิบสองแล้วแต่ปัญหาคือประจำเดือนมาเดือนเว้นเดือนแบบนี้เนี่ยเป็นธรรมชาติเป็นปกติหรือว่าต้องต้องสังเกตว่าจะมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ เนื่องจากว่าเดี๋ยวนี้ เอ่อ เด็ก ๆ ของเราอะมีประจำเดือนเร็วขึ้น
อืม
นะคะ ประจำเดือนนี่เป็นผลพวงจากการสั่งการของสมองส่วนหน้ามาที่รังไข่
ค่ะ
รังไข่สร้างฮอร์โมนไปสั่งมดลูกให้ สร้าง ประจำเดือน มันมาทอด
อืม
ๆ แล้วก็สมองของเราเนี่ย
ค่ะ
สมองเด็ก ๆ เราพัฒนาเร็วจากแสงสีเสียงนะคะ ทำให้มีประจำเดือนเร็ว ประจำเดือนก่อน เก้า ขวบ หรือนมขึ้นก่อน เก้า ขวบ ถือว่าผิดปกติ ต้องพบแพทย์นะคะ
อ๋อ
ไม่งี้ตัวเตี้ย เนื่องจากว่าถ้ามีฮอร์โมนเอสโตรเจนออกแล้วนะคะ ก็จะสูงไม่เกิน สาม ปีนะคะ
อืม
มีประจำเดือนและสูงไม่เกิน สาม ปี สรุปว่าการมีประจำเดือนนะคะ ก็ถ้าก่อน เก้า ขวบต้องพบแพทย์นะคะ เพื่อ อ่า ยุติการมีประจำเดือนเพื่อเด็กจะได้สูง
ค่ะ
ทีนี้ประจำเดือนในปีแรกน้องตั๋ง
ค่ะ
มันอาจจะมาเดือนเว้นเดือนได้ ให้รอดูปี
อืม
สอง ปี สาม แต่อาการอย่างไรคือจึงควรพบแพทย์ในประจำเดือนที่มานะคะ
ค่ะ
อันที่ หนึ่ง มาไม่หยุด
อ่ามาทุกวัน
อันที่สอง
มากระปิดกระปอยอย่างนั้นอืม
ใช่มันเป็นประจำวันไปแล้ว หรือประจำสัปดาห์ไปแล้ว
ค่ะ
มาเดือนหนึ่ง
ค่ะ
สองสาม ครั้ง อันนี้ทำไมต้องพบแพทย์ เพราะว่าจริง ๆ แล้วมันเป็นธรรมชาติไม่ใช่เหรอ เพราะว่าไอ้ตัวสมองมันยังทำงานไม่ดี รังไข่ทำงานไม่ดี
อืม
มันเสียเลือดน้องตั๋ง
ค่ะ
นะคะ เด็กจะซีด หรือบางคนเนี่ยก็จะตกเลือดเยอะ
อ่า
ดังนั้นสรุปว่าถ้าประจำเดือนมามาก พบแพทย์เลยค่ะ ไม่ต้องรอ ส่วนประจำเดือนมาเดือนเว้นเดือนเนี่ยอาจจะรอได้
ค่ะ อืม
เพราะปีที่สอง หลังจากที่ อ่า เขาเรียกว่า เอช พี โอ Axis หรือว่าสมองนะคะ ส่วนหน้ารังไข่มดลูกสมบูรณ์ดีแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะทำให้มีประจำเดือนปกติ ก็รอได้
อืม
หนึ่ง ปี ถ้ามาเดือนเว้นเดือนนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าเดือนหนึ่งมาเป็น สิบ วัน
<chuckles> ค่ะ
ถ้าเดือนหนึ่งมา มาเกิน แปด วันน่ะนะคะ ไม่ควรจะรีรอ ควรจะพบแพทย์ ไม่งั้นน้องจะซีดนะคะ
ค่ะค่ะ
น้องจะซีดแล้วก็จะมีปัญหาเรื่องสมาธิ เพราะจะเวียนหัวนะคะ
อ๋อ
ในขณะที่เรียนหนังสือ ก็สรุปว่าประจำเดือนมาผิดปกติในบางกรณีที่ไม่อันตรายสามารถรอได้
อืม
แต่ถ้าอันตรายเช่นมามาก มานาน มาบ่อย
อืม ค่ะ
นะคะ พบแพทย์เลยค่ะ
บำรุงกำลัง บำรุงโลหิตแก้ปวดเมื่อย ได้ประโยชน์ดีๆทุกวัน ปรับสมดุลและบำรุงร่างกายด้วยสุดยอดสมุนไพรกว่า สิบเอ็ด ชนิด เนตรนาคราช โพลีเฮิร์บ Pass on Happiness ส่งต่อความสุขสู่ทุกคน สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม